มามามื้อนี้สิพาไปเที่ยวตลาดทุ่งนาทองพี่น้อง เริ่มจากออกจากบ้านเลยเนาะพี่น้องเนาะบ้านดงเมืองเด้อพี่น้อง นี่ ใจกลางนาเป็นคาเฟ่เด้อพี่น้องจำง่ายๆทางเข้าบ้านเพิ่นเด้อพี่น้อง เอออันนี้เขาเอิ้นสะพานคลองฮีโร่ว่าซั่นพี่น้องสะพานคลองฮีโร่อ่าก็จะเป็นสามแยก แล้วก็ ไปรอบตำบล แล้วก็ จะเป็นเข้าเมืองนะพี่น้อง เขาก็เข้ามาได้สักระยะหนึ่งอ่าเขาก็เลี้ยวซ้ายลงเพื่อที่จะเข้าในตัวเมืองเด้อพี่น้องเด้อ ตรงไปก็ได้คือกันจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันหักจะอ้อมจักหน่อย <laughs> อันนี้ก็คือเริ่มเข้าตลาดท่าสินค้าแล้วพี่น้องแน่
แล่นง่ายกว่าเก่าเว้ย
คือเขาจะเป็น อ่าเขาเอิ้น อ่าเริ่มเข้า
เฮ้ย มัน
ท่าสินค้าแล้วพี่น้อง
ได้ไม่คุย
นี่ นี่จ้ะ นี่เฮามาฮอดแล้วพี่น้องทุ่งนาทอง เดี๋ยวจะ ไปเข้าอ่าลานจอดรถเด้พี่น้อง ที่จริงตลาดเมืองกาฬสินธุ์ก็จะมีหลายตลาดคือกันเด้อ่าตลาดเกษตร ตลาดทุ่งนาทอง ตลาดแลงเพิ่นว่า คลองถมอิหยังซี้ แต่ว่าจากบ้านตักมาในตัวเมืองก็หลายกิโลอยู่พี่น้อง แปดเก้ากิโลพู้นล่ะไป <laughs> นี่ล่ะพี่น้องพู้นน่ะลานจอดรถก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง โอ่อ่ามากเลยพู้นแหล้วพี่น้องบ่ธรรมดาเด้เพิ่น ตลาดทุ่งนาทองของบ้านตัก นี่ อันนี้โซนเอ่อ ผักพวก ไก่พวกหมูก็อยู่โซนทางเข้าแรกๆเลย หมูอิหยังซี้มายังโซน ทางเข้าแรก
โซนนี้จะเป็น
อันนี้จะเป็นโซนขนม
โซนขนม
นี่พี่น้อง
ที่
เขาจะขายส่งพวกขนม
ขายส่ง
นี่พี่น้อง เยอะแยะมากมายพู้นแหล้วพี่น้องบ่ธรรมดาเด้ โอ้เป็นจั่งใดพี่น้องมื้อนี้พามาย่างตลาดแบบจุๆแต่ว่ายังบ่ทันได้หมดเด้พี่น้องที่จริงตลาดจะกว้างกว่านี้ใหญ่กว่านี้ โอ้น่ะพี่น้องบ่ธรรมดาเด้ โอ้เป็นจั่งใด เห็ดลักไข่เห็ดเขาไข่เพิ่นว่าพี่น้อง ราคาดีก็ยังพอกินอยู่
จ้ะ
นี่สำหรับมื้อนี้ตักก็ได้ปลาเนาะซื้อปลา ไปนึ่งไปนึ่งแลงแล้วพี่น้องนี่ เอาแบบเพิ่นคั่วให้เรียบร้อยพี่น้องสะดวกสบายเนาะ นี่เป็นจั่งใดพี่น้อง ตลาดทุ่งนาทองบ่ได้น้อยหน้าไผเด้อจ้า พ่อค้าแม่ค้าก็เป็นระเบียบเรียบร้อยโซนโซนนั้นโซนนี้พู้นแหล้วพี่น้อง จะมี แยกแยกกันออกไป พี่น้องอันนี้ก็โซนของสดผักสดคือกันพี่น้องโอ้เห็ด ทุโลทุเรียน ผลหมากรากไม้มีหมดคือคือกันพี่น้อง นี่ พ่อค้าแม่ค้าก็จะ อ่า เป็นโซนที่แบบ เรียบร้อยเนาะ นี่ตลาดเขาน่าเดินมากบ่ได้ตากฝนคือแต่เก่าแล้วพี่น้อง จัดโดมบักใหญ่เลย ตลาดเมืองกาฬสินธุ์ ห้องน้ำก็สะอาดพี่น้อง นี่ นี่มื้อนี้พามาย่างแบบ ยังบ่ทันได้หมดนะพี่น้อง ที่จริงยังกว้างกว่านี้แต่ว่า อ่าพอแล้ว ให้เบิ่งแบบ ออเดิร์ฟจักหน่อย นี่ชิมชิม สำหรับใครที่อยากจะมาย่างตลาด แต่ว่าจากบ้านตักเข้ามาในตัวเมืองก็หลายกิโลเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เออ จะเป็นตลาดทุ่งนาทอง เอาเบิ่งจากรอบนอก อันนี้คือทางออกจากตลาดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ออกจากตลาด มันจะเป็นทางเข้าและทางออกอยู่กันคนละทางเด้พี่น้องบ่ได้สับสนเด้เขาจะมีป้ายบอกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ เขาจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยพี่น้อง เนี่ย ตลาดก็สะอาดสะอ้านพอสมควรพู้นล่ะพี่น้องบ่ธรรมดาเด้ เมืองกาฬสินธุ์บ้านตัก นี่ ทุ่งนาทองพู้นแหล้วพี่น้อง นั่นคือทางที่เรามาเนาะ อันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งของตลาด